ทำอะไร ทำอะไร เป็นนางเอกมิวสิก ยืนตากพัดลมผมปลิว อ๋อนางเอกมิวสิก นางเอกมิวสิกเขาไม่หัวเถิกแบบนี้นะลูก มิวสิกอะไร นักร้องฟันน้ำนม ฟันก็ไม่มี โอ้โห ไหนยิ้มหวานสิ โอ้อันนี้เป็นนางเอกมิวสิกตากพัดลม นางเอกมิวสิกต้องผมปลิวใช่ไหมลูก โอ้เล่นมิวสิก เพลงอะไรดี วันนี้จะนอนกี่ทุ่ม หนูต้องรีบนอนเร็วๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้นเดือน แม่ก็ทำงาน หนูจะได้ไม่ต้องรบกวนชาวบ้าน โอเค ส่วนช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน เดี๋ยวแม่จะทำงานที่บ้าน เดี๋ยวเปิดร้าน ขนมจีนแม่น้องแอล ดีไหมลูก ขนมจีนแม่น้องแอล <laughs> อร่อยนะ ดีไหมลูก ยิ้ม ยิ้มก็หวาน อะไรจะหวานขนาดนั้นล่ะลูก อ๋อนี่เล่นมิวสิก เล่นเพลงอะไรคะ มัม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  หนูหิวนม หนูหิวนมเหรอ หนูหิวนมจัง เดี๋ยวเล่นมิวสิก เล่นมิวสิก เล่นมิวสิก เอาเพลงอะไรลูก สวัสดี จะเล่นลิเกเหรอ ทำอะไร อ๋อแสดงจุดยืน จุดยืนหนูก็มีแค่เปแหละหนูยืนที่อื่นไม่ได้หรอกลูกเดี๋ยวเมฟ อืม โอ้ผมปิวเชียว ลมเย็นๆ หนูก็เป็นเด็กแอล หิวนมแล้วคุณแม่ชงนมให้หน่อยได้ไหม หนูจะกินหนูจะนอนให้สบายใจ ชงนมให้หน่อยได้ไหม เพราะหนูน่ะหิวนม เพลงอะไรวะ เพลงเด็กหิวนมเหรอลูก หนูตื่นมารอคุณพ่อตอนไปทำงาน แล้วส่งยิ้มหวานให้คุณพ่อ โหส่งยิ้มหวานอย่างนี้เหรอ เอาเพลงใหม่เพลงใหม่เพลงใหม่ เอาเพลงใหม่ หนูเป็นเด็ก ตัวเล็กๆจะ8 เดือน เล่นคนเดียวไม่มีเพื่อน ชื่อเล่นหนูชื่อน้องแอล เพ้อไม่กี่วันตัวหนูนั้นจะโตเป็นสาวแล้ว หนูชื่อน้องแอล ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ ลูก เอาเพลงใหม่เพลงใหม่ หนูเป็นเด็กดื้อ ชอบกัดเสื้อตัวเอง ตะเหลงเต้งเต้งกัดเสื้อตัวเองมันอร่อยจังเหรอลูก เดี๋ยวเปิดค่ายเพลงให้ เป็นน้องแอลมิวสิกเหรอลูกเป็นน้องแอล อันนี้หน้าโปรดิวเซอร์ในอนาคต โอ้แต่ก่อนอื่นเป็นนางเอก music กันเนอะนางเอกน้อยๆเล่น music อ่ะเดี๋ยวแม่ดึงดั้งให้ดั้งหายไหมเออดั้งก็มีนี่ โอ้ ผมก็ปิว แล้วเมื่อไหร่นางเอกจะนอนคะ โอเคโอเคงั้นเล่น music ไปก่อนลูก